สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มา สำรวจเส้นทางรถไฟแถวเขตรอยต่อ อำเภองาวกับพะเยานะครับ เส้นทางรถไฟ 7 ปีนะครับ เด่นชัยเชียงรายเชียงของ ก็มาดูหน้างานแหละครับ เนี่ยที่ตรงนี้คือรางรถไฟนะครับ จะเป็นรางรถไฟ นี่หน้างาน นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ด้านหน้านู้นก็จะมาจาก อำเภองาวนะครับลำปางเขตติดต่อกันนะครับ ส่วนทางด้านหลังก็เป็น จะไปหมอพะเยาไปภูกำยาว นะครับ ไปเชียงรายเชียงของนั่นแหละนะครับ อันนี้ ด้านหน้าก็คือมาจากงาว นี่จากงาวนะครับ จากงาว ไป นี่ ด้านนี้ก็จะไป พะเยานะครับ เข้าผ่านมอพะเยา ผ่านอุโมงค์พะเยา ไปภูกามยาวไป ป่าแดดห้วยสักเข้าเชียงรายออก เวียงเคียงลุง ออกเวียงชัยเวียงเคียงลุงไปดอยหลวง ไป ถึงเชียงของนะครับ จุดหมายปลายทางก็ที่เชียงของริมโขงเลย นะครับก็ไปสำรวจก็เอาวิวประมาณนี้แหละให้เพื่อนๆได้ดูกัน ติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ